สวัสดีค่ะ พบกับนุชที่ช่อง Nootty Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาไปดูเกาลัดไทยนะคะ ตั้งแต่ดอกจนเก็บเมล็ดนะคะ ไปกันเลยค่ะ วันนี้วันที่ 13 เมษายนนะคะ ดอกออกเยอะมากค่ะ เกาลัดไทยนะคะ ที่เห็นเนี่ยค่ะ วันนี้วันที่ 26 เมษายนนะคะ 2564 ตอนนี้ดอกเกาลัดก็ได้ร่วงโรยแล้วนะคะ เริ่มมีฝักเล็กๆแล้วค่ะ ให้ดูฝักใกล้ๆนะคะ นี่วันที่ 12 พฤษภานะคะ 2564 ดูนะคะ เกาลัด เริ่มโตขึ้นเรื่อยๆแล้วค่ะ นี่ดูลูกนี้ วันนี้วันที่ 18 มิถุนายนนะคะ เกาลัด ดูสิคะ โตมาก โตมากๆเลยค่ะ ดกจริงๆ ตอนนี้ก็เดือนกรกฎาคมแล้วนะคะ ดอกเกาลัดไทยจะออกดอกประมาณเมษา แล้วเก็บเมล็ดประมาณเดือนกรกฎานะคะ ประมาณปลายเดือนนะคะ แล้ว เกาลัดไทยเนี่ย เมื่อเก็บเมล็ดแล้วอ่ะ เรานำไปต้มเพื่อกิน เมล็ดข้างในอะค่ะ สีเหลืองๆ แล้วก็ นำไปทำขนมได้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ